สวัสดีครับผมชื่อ Isamu อยู่เกม S.T.A.L.K.E.R. Clear Sky จากตอนเดิมคราวที่แล้วเราไป กวาดพวกรัง ไอ้รังทหารคราวที่แล้วเราเป็นรังทหารใช่ไหม คราวนี้เรากวาดไปแล้วต่อไป ให้เราเป็นฐาน garbage ให้เราไป garbage ส่วนเราก็ reload เราต้องทำ quest ก่อน ดู
I'm listening.
อ้าวมีอะไรเปล่าโอ้โอ้ โอ้โหอย่าเลทอย่าเลท เอานิ่ง มีกระสุนอันนี้กระสุนปืนพกเอาเราเป็นกระสุนอีกแบบ อันนี้อยากควักปืน อันนี้มันรู้ว่าเราแบบควักปืน ถ้าสมมุติเราควักปืนอย่างเงี้ย
Don't be a jerk, holster your weapon.
เนี่ยอันนี้ลองควักปืนนะ
Quit waving that pop gun at me. We might have a conversation if you hide that weapon.
เนี่ย เอาไงบอกให้เอาปืนลง เตือนกี่รอบแล้ว เนี่ยไม่ได้เห็นไหม ถ้าเราทำปุ๊บเขาจะ ทุบเลยเนี่ย
If you got something.
โอเคมีอะไรไหม โอเคนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่ใช่เอาปืนแบบไปยิงหาเรื่องเขาไม่เอานะ <laughs> เราแบบ ตัก
So what are you after?
อ้าว ซีคอนวิดสวัสดีครับลุง
So what are you after?
มีอะไรไหม ลุงU B เฮียลอง มีเรื่องอะไรไหม โอ้โห ซิคอนวิดมีปืนร้านเขาแบบ
So what are you after? Come on, tell me what you got for me.
โอ้โห 8,000 อันนี้ ขายไป ขอครับ คุณลุงซิคอนวิดเขาน่าจะใจดี นี่เราไม่น่าไปเอาอันนี้ไปขายเลย กระสุนเนี่ย อุ้ยต้อง เป็นแค่ตะแก่ขี้เหนียวคน หนึ่ง
What you got in there? So what are you?
<laughs> สายตาเขาเป็นลุงแต่ขี้เหนียวนะดูนะ หน้าตาเขาดูเหมือนดูใจดี มาก
So what? So
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
don't just stand there, huh?
เราสแตนนะ หน้าจอไม่ไป แต่เราแบบตัด เราเผลอไปพับหน้าจอเราก็ต้องตัดออก
Stop waving that gun. You got.
โอ้ยอย่าก็อยากควักปืน <laughs> เหมือนเราเตือนเราตลอดอะ เขาบอกอยากควักปืนอย่าจีอย่า เราอย่าเอาปืนแบบไปชี้หน้าเขาเขาแบบ ไม่ได้เลย ชีวิตจริงคือ โดนลวกจ้ะ
Come on, spill the beans.
มีกระสุนเปล่า
If you got something to say.
ไม่มีเงินนะ ดูข้างนอกน่าจะมืด มืดอยู่ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เรื่องฐานกาเบจก็เป็นแบบ ให้เราไปกาเบจ ปลาครับ มีไหม มี anomaly ต้องไป ปะ ต้องไปหา มีเนี่ย ต้องไปจังเลย ข้างนอกดูน่ากลัวนะ อันนี้เพื่อน ขอเก็บปืนดิ โอ้กระสุน อีกดิ โอ้โหกระสุน ของ ของใช้ของเยอะอยู่นะ มีอะไรไหม นี่กระสุนปืนเก็บมา เก็บลูก ระเบิด โอ้ โอ้ยอะไรอ่ะ กระสุนอีกดิมีอะไรไหม อุ้ยโอ้ยเก็บครับมีกระป๋องน้ำอันหนึ่ง ของอะไรที่แบบสำคัญเราต้องเก็บ ตอน ไอตรงนี้ภาคแรกเมื่อก่อนแบบจะมี anomaly ใช่ไหมภาคเช้าของ Chernobyl อะมันจะมี artifact เขาแล้วคราวนี้แบบย้าย อ้าวย้ายไปแล้วทีนี้ละ เหมือนถูกเอา เกมมันระบบมันเปลี่ยน ไม่มีอะไรเลย มีอะไรไหม ของ โค้นก่อนมีอะไรให้โดป่ะ มี อันนี้มีกล่อง พังก่อน อุ้ยมียา มีเบนเดจ จัดน่ากลัวใช้ได้นะ
I'm listening.
เอาละมีอะไรไหม ไม่มี ของ มีกระสุนมีแบนเดจโอเคอาหารสำคัญ ด้านบนดูดิ ไปตรงๆไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ปาได้ปะ ปาได้ ดับปลาไม่โดนอะไรเลย ข้างในมีอะไร ถือปืนไว้ก่อน ในปากโอ้ยระเบิดใครเล่นระเบิด ยิงเลยนะใครเล่นระเบิดฉันยิงสอยล่วงเลยนะ มี กระป๋องอาหาร มีคนตายด้วย มี stalker ตายตรงนี้ ได้กระสุนมาแล้วโอ้ กระสุนนี้ เก็บ reload เลย ได้ปืน กระสุนเราแบบเยอะนะ โจร ศพที่เหลือเราโคนไปแล้วโจร โอ้มีคนเนี่ย มีคน ทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยสงครามสงคราม
Valerian, this is Belly. Is it true that you're getting the stalkers together?
โอ้
It's true, all right. The army has gotten completely out of line.
รังสีรังสีอันตราย
They even had the nerve to put bandits on our trail. We've decided to fight back.
ยิงบัณฑิต
Sign me up then. I have my own score to settle with them.
โอ้
I'll be over there tomorrow,
ดูเหมือน ว่าจะมี พวกโจร
and I'll bring 3 more guys with me.
ต้องเจอแน่ เจอไว้ เจอเขานะ
Great, thanks a lot. See you then.
Yes ดูสิ โอเคมีปืนมีกระสุนปืนมีกระสุนปืนด้วย แบนดิต ตัวนี้มีสมบัติปะ โอ้โหยา อาหารขอบคุณครับมี PDA เราใช้ เอากระสุนมานี่ โอ้โหโจรน่าจะเยอะนะ โอ้โหแบนดิต เยอะ โอ้เพื่อนใจเย็นอย่าผลักดิ สับรู้โศกความขอรู้ดิ มีอะไรบ้าง มีโจรใช่ไหม พวกนี้มีโจร ไอ้พวก stalker แบบ ไม่นี่เลย เดินดูทางเลยเดิน จะไปอย่างเดียวจะไปอย่างเดียว ไม่ดูเลย ไม่ดูคนรอบข้างแต่ละคนเป็นอย่างเงี้ย ยิงแบบ <laughs> เหนื่อยนะ
Hey, Goblin. What's new over there?
โอ้ยก็เป็น
The army were machine gunning somebody just now.
มาชินกัน
Only they don't go far out of their base 'cause they're too afraid.
ฉันมี แต่ ยังหาไม่เจอ
Well, keep me posted.
โอ้ แล้วมีอะไรอีกไหม โอ้ยโอ้ ยิงแม่ง <laughs> ยิงโจรนั่น ยิงพวกโจรนั่น ไม่ให้เราผ่านยิงมันก่อนเลย ต้องไปอันนี้เราอยู่ฐานกาเบสแหละ แต่ใกล้ฐานกาเบสละ กระสุน กระสุน กระสุนเยอะใช้ได้ นี่เห็นอะไรไหม โอ้ย เฮ้ยปืนอะไรอะ โอ้ ไปฐานกาเบสไป เราต้องระวังพวกโจรละ โอ้ โอ้โหยิงดัก โอ้ย โจรไอ้พวกโจรมันดักหน้าเลย ไม่ถูกหน้ากัน โอ้ ไม่ให้แหมไม่ให้ผ่าน แบนดิต ไม่เป็นมิตรกับเรา ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับอ่ะ ไม่ต้อนรับเลยขอต้อนรับหน่อยไม่ได้เลยพวกโจร โอ้ยโจรอย่า โอ้ย พวกนี้อยู่มาทุกคนแล้วเดี๋ยวต้องเอาระเบิดละ เนี่ย เอาไง ไหนโจรพวกโจร โอ้ โอ้ โจรยังไม่ยอมแพ้หรอก โอ้ยระเบิด นะโอ้ยกดผิดเมื่อกี้กด อุ้ย โอ้ย ไม่ทันอีกโอ้ยโจร เยอะจัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงไปยิงไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เจอโจร เจอโจรทีไรไม่หยุดเลยยิงไม่หยุด ยิงกำหนำแบบ อะไรบอกยิงหมดเลยฉันไม่สนหรอก ยิงไม่สนใครเลย เก็บปืนกัน ปืนก็เยอะนะ สู้อะไรได้มั่งนะ ยังดื้อขนาดนี้เลย ฐานเจ้าเบส ไอ้เมืองจุดเริ่มต้นยังไม่คุยอะไรเลย พอแล้ว
I gave Fang the component we found in the cache. He wouldn't stop swearing and said he wouldn't pay us until we found the other components.
โอ เค เจอแล้ว
We discussed it between ourselves and decided to send Vasya to speak to him.
อ๋อให้ ขุดคุยศพ
Vasya is one silver-tongued son of a gun. We figured he might be able to talk Fang into paying us at least some of the money.
เกิดอะไรขึ้น
I just hope he doesn't run into trouble on the way there.
ไม่ถนัดฟังอ่ะถนัดแต่อ่าน ให้เราไป โอ้ ขุดคุยอ่ะ นี่ไงขุดคุยสนอยังแบบ แบนดิตมันแบบไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราแหละ เอาเพื่อนอ่ะ ว้าวว่าไงเพื่อน
Buddy, watch out! There's a shitload of dogs around here. Climb onto the rocks, quick!
มาตรงเนี้ย เพื่อน ฮะให้ฆ่าหมาอ่ะ
Hey now, piss off! Ghost stalkers, take them down!
โอ้หมามาละ โอ้โห กัดเจ็บชิบหาย เอ้ยอย่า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 ไอ้หมา อ่ะ
Invited to. <laughs>
โอเค
Thanks, buddy. You saved me right there. <sighs> My name is Vasya.
โอ้ วัด
Picture this. I'm on my way west, trying to catch up with this stalker, minding my own business and all, and these eyeless beasts come out of nowhere.
โอ้โห โอ้โห
I emptied 3 clips into the damn things, but they just kept on coming and chased me all the way to here.
ยังไงกัน แน่วะ พูดเร็วเกิน น็อตไป
There's no way I'll catch that stalker now. He's got to be in the Dark Valley at this point.
พูดเร็ว ไป
I'm listening.
listening เออ ไป ตาม อ๋อเมืองไปหา Freedom ให้เราไปคุยกับ Freedom ค่ายไอ้พวก bandit น่ายิงทิ้งเลยอะ ยิงโจรนั่น ยิงโจรนี่พวกโจร เร็วมาก แหนคิดว่าเก่ง ฆ่าเพื่อน stalker เลย ฆ่าเพื่อน stalker ไอ้นี่ เพื่อนตายเลยอ่ะโอ้โหโจรทั้งนั้นเลย เร็วมาก เออ โอเค จะมี Freedom ดักหน้าอยู่ โอเคเราอย่าถือปืนนะ Freedom ให้เราผ่า เราก็ต้องอยู่นิ่ง
What's your business here? So, what did you want to tell me?
อ๋อ อ้าว ไม่ห้าม อ๋อ หน่วยคุ้มกันเข้าได้ เข้าไปเลย แต่เราห้ามถือปืน
The Dark Valley is in quarantine. Put your
Please, holster your weapon and stand still.
โอ เคหยุด อย่าลงเอามือ
Try pulling a fast one and you're dead.
ปืนเราจะก็ตายแน่
Stand still, brother. This won't hurt.
โอเค
All right, stalker, stay put.
เอา ล่ะฉันคือ mercenary
Who are you, and what are you? He's probably dead already, and I suggest you don't hang around here too long, unless you want to join him.
ฉันคือ คน
Someone keeps attacking us.
โอเค
They're
So, what did you want to tell me?
โอเค เขาไม่ทำอะไรเรา เราก็ต้อง เอาละ นี่ Freedom ว้าว ขอบคุณมาก
I ain't too.
เมื่อก่อนฐานนี้เคยเป็นรังโจรมาก่อน คราวนี้แบบ Freedom โอเค เมื่อก่อนเป็นฐานโจรเนี่ย ตอนเราเล่นแบบภาคไอ้ Shadow of Chernobyl แต่เรายึด เรียบร้อย คราวนี้เป็นฐาน Freedom เรียบร้อยแล้ว นี่จุด Freedom ของ น่ะ Freedom ปกติมันอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นพวก mutant ตรงนี้จะมี bandit โอ้โห bandit น่าจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรา ต้องเดินอ้อม เรายิงไปละ พวก bandit
Stalker, you are on Freedom territory, and
โอเค
So, what did you want to tell me?
that means no funny business. Come see me if you have any questions.
เอา เวทโอเค กลับคุยกับคนนี้เอาละ
What's this, your backyard? Who let...
อ้าวละ
You had better go monster hunting instead of distracting important people.
โอเค งั้นก็ผมขอปิดคลิปก่อนนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ดำเนินคลิปต่อไป ก็คลิปนี้ห้ามพลาดก็ ผมขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย